รู้จักกันเหรอครับอยู่ๆมาถีบรถเนี่ย
ไม่ จบแล้วนะงั้นอ่ะ
ครับผมไม่
ก็เปียกเลย
ฮัลโหลครับพอดี น้องคุณมาจีบรถผมอ่ะ
ครับประเด็นครับว่าพี่
กินตะเปียกรอใส่
ฮัลโหล ประเด็นพี่ประเด็นได้ยินปะ ครับผมว่าไง
คือ
น้องพี่ไปติถีบรถพี่ผมอะ
ลบเลย
ครับ
ไอ้เหี้ยแรง
เอาของซ่อมคืนให้ได้ไหมครับ
ยืนกันอยู่ดี
หรือว่า
ผมบอกให้ซ่อมให้หน่อยได้ไหมครับเขาก็บอกว่าเลขอะไรผมก็บอกทำไมซ่อมให้หน่อยไม่ได้เหรอครับ
ถ้างั้นผมเอากล่องซ่อมให้ดีกว่าครับพี่มันว่ามันน้องน่าจะไม่ตั้งใจครับ
แล้วซ่อมให้ได้ไหมครับ
หมายถึงว่าซ่อมรถเหรอ
ใช่ครับ
ผมว่าเราเอากล่องซ่อมไปน่าจะซ่อมดีกว่านะครับ
แล้วมันเป็นอะไรครับทำไมมันซ่อมไม่ได้ล่ะครับ
น้องผมว่าน้องมันไม่ได้เจตนาครับ
ไม่รู้จักเหรอครับอยู่ๆเดินมาถีบอะไรเงี้ย
มันคิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนหรือเปล่าครับเพราะเมื่อกี้น้องพูดว่าอาจเป็นเพื่อนคิดว่าเป็นเพื่อนเบล รถคันไหนคันนู้นเหรอครับ
ใช่ครับ
นี่ครับคันนี้ครับ
ใช่เพราะว่าคันต้องบอกก่อนว่าคันนี้ผมก็มีเหมือนกันหมายถึงว่ามันก็อาจจะเข้าใจผิดครับ รถประกอบคือรถประกอบถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่น้องมันบอกว่ามันคิดว่าเป็นเพื่อนนะเพราะผมเทรดรถประกอบให้คนในแก๊งครับ
เป็นเพื่อนแบบกระจกมันใสนะไม่ใช่กระจกดำนะครับ มันใสเลยนะครับมันเห็นเลยนะครับ
ใช่ครับใช่
สีสุดผมก็ไม่ได้นี่นะครับไม่ได้เห็นไม่ชัดนะ สีมันก็ต่างกันนะครับ
ไม่ครับตะกี้ผมวิ่งมาจากนี้ไงผมไม่ได้ดูด้านหน้าผมดูด้านข้างเฉยๆไม่ได้สังเกต
เลยเหรอ
ก็
หาเรื่องเฮีย
ซ่อมให้เขาไปก็ได้น้องซ่อมให้เขาไป
ก้มให้ด้วยนะพี่ก้มให้ด้วยนะ
ซ่อมให้ได้ไหม โดนนะเว้ย
ก็อะไรอย่าขึ้นรถมันอ่ะ
เขาทำไมฮัลโหล
โอ้เหี้ยอะไรวะทำไมต้องไปก้มให้แม่งด้วยวะไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรซ่อมเถอะซ่อมแล้วไม่ต้องขึ้นรถ
หมายถึงมึงคิดว่าซ่อมให้ดีมึงขึ้นรถเลยเหรอ มันต้องขึ้นรถนั้นอะ
ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น
เอก
มึงได้ฟังกูไม่ได้เอก
เฮียมึงฟังไหมในวอเนี่ย
โอเคครับจบแล้วครับ
ของยังเจไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยทำไมต้องไปก้มต้องไปหยอมแม่งด้วยวะไอ้เหี้ย
สวยซ่อมรถปี
ก็เล่นไปดิเหี้ยมึงกลัวไอ้เหี้ยอะไรวะ
กระทืบไปเลยปะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันยิงกูมันยิงกูมานี่มานี่มันยิงกูมันยิงกู
เฟียวคุยอะไรสัตว์ไอ้เด็กเชี่ย
ไหนเขียวมาดิ
คุยอะไรสัตว์คุยอะไรคุยอะคุยอะคุยอะคุยสัตว์
คุยอะไรอ่ะ
แล้วคุยอะไร
คุยสัตว์คุยอะไรไอ้เหี้ย
เป็นเฮียอะไร เป็นเฮียอะไรรับไม่ได้หรอซ่อมรถอ่ะไอ้เฮีย
คุยอะคุยอะคุยสัตว์
โหเด็กเดินรับไม่ได้หรอ
เด็กเดินคุยเลยสัตว์ไอ้เหี้ยไอ้ปัญญาอ่อน
โหเด็กเดินคุยอะไร
คุยอะไรอะไรปัญญาอ่อนมันเนี่ยปัญญาอ่อนเนี่ยอยู่นี่คุยอะไรมึงชมคุยอะไรสัตว์เนื้อคุยอะไรเหี้ย
อะไรของมึง
อันนี้
ก็ไม่ได้ไอ้ควาย
คุยอะไรคุยอะไร
หลุดไอ้ควายหลุดไอ้
ขึ้นรถมา
อะไรอะไรอะไรซื้อเรื่องปัญญาอ่อนซื้อเรื่องคุยควายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเสี่ยวมึงอะไรของมึง
หาเรื่องคุยอย่างวะ
ฟอร์มคุยอะไรวะไอ้กากไอ้เหี้ย
มึงฟอร์มคุยอะไรเหี้ยซื้อเรื่องมันยาวอ่อนไอ้สัตว์ยาวอ่อนไอ้ควาย
คุยอะไรปัญญาอ่อนไอ้เอ๋
ไอ้เหี้ยพวกกูยืนอยู่ดีๆมึงเสนอหน้าขับมันคุยอะไรไอ้สัตว์
มึงจะสไลด์หน้ามารับหาเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
เสี่ยว
ควายจะฟอร์มเหี้ยฟอร์มรุ่นใหญ่คุยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยแก๊งนี้ครับแก๊งระดับหนึ่งการเรือนะครับแก๊งมาสายสี่ครับผม
เหี้ยเขารู้ทั่วเมืองแล้วสัตว์แกมึงอย่างเรือเลยไอ้เหี้ย
ซื้อเรื่องดีๆหน่อยวะ
การเล่นเรือในควาย
มาเพื่อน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 
มึงมันเหี้ยอะไร
โฟกัสมันเอาเพื่อน
มันชุบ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 ข้างถนน
เอาศพมันมาดิเอาศพมาดิเอาศพมาดิ
รถประกอบ
หลุดนัดหลุดนัดหลุดวันนี้นัดหลุดไม่หลุด
อะไร
อันนี้นัดหลุดไหมจ๊ะ
ไหนวะไอ้เหี้ยตัวประกอบเด็กเดินตอรี่ไอ้สัตว์
คุยอะไรมึงอ่ะ
อะไรเออ
ควายเหี้ยซื้อเรื่องเป็นเปล่าเฮ้ยมึงอ่ะไอ้เหี้ย
อะไรกูคุยกับน้องกูบอกว่าซ่อมรถฟรีไอ้เหี้ยมึงเป็นฉุนอะไรกันมีอาการคุยอะไร
ซ่อมรถคุยอะไรซ่อมรถคุยอะไรมึง
รถมาข้างหลังเป็นควยเหี้ยอะไรสัตว์
ไอ้เหี้ยจะมาฟอร์มรุ่นใหญ่คุยอะไรแถวนี้มึงบ้าเปล่าไอ้ยาอ่อน
แล้วคุยแล้วคุยอะไร
แต่เสี่ยวคุยนี่เออไม่ได้
ไอ้เหี้ยคนในประเทศเขารู้หมดแล้วไอ้เหี้ยว่าแก
ปืนบนรถมันมีนะปืนบนรถมันมีนะ
ปืนบนรถดิปืนบนรถอ่ะ
แหวกเสี่ยวไอ้ควาย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้ควาย
เฮ้ยไอ้สัตว์
เหี้ยคิดไม่ออกไอ้สัตว์จะซื้อ story เล่นเล่นอะไรไอ้ควาย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้สัตว์กูโดนฆ่าเฮ้ยเอาเฮ้ยไอ้เช็ดหน้าเดียวเอาไอ้เหี้ยโหพี่เชงเอาเฮ้ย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 ไอ้เหี้ยโหไอ้เหี้ยดูเฮ้ยกูทำอะไรไม่ได้เพื่อน
ซุปเปอร์ซุปเปอร์ไอเจ็ดของเขาเนี่ยไอเจ็ดดาวเรื่องเอาเรื่องชา
เจ๊กันนะยังไงเจ๊กัน
โอ้โหไอ้เหี้ย
ศพมันเป็นไงวะศพ
กูทำอะไรไม่ได้เฮ้ยกูทำอะไรไม่ได้
อยู่บ้านระเบียก
กูทำอะไรไม่ได้กูทำอะไรไม่ได้มึงนี่กูไม่ได้กูทำอะไรไม่ได้
เปียก
กูทำอะไรไม่ได้เฮ้ย
แล้วมึงคุยไอ้สัตว์แล้วมึงคุยอะไร
ใจเย็นมันอาจจะไม่ว่างก็ได้เลยไม่ตอบอ่ะ
ไม่สล็อตเราไม่ครบนะเว้ยไปเปิดมาแล้ว
ตีดีเอา
ได้ก็มึงเปิดไปแล้ว
ตีวันนี้
พูดตอนหลังเปิดอ่ะ
เออมึงตีตีเพอ
เออจะรีบสลับกับเราอะไรก็รีบไปตอนเนี้ย
เฮ้ยกูทำอะไรไม่ได้
ต้องคิงต้องคิง
หาละทำอะไรเมื่อกี้แม่งโดนแกล้งทำอะไรไม่ได้ไม่พี่
เฮ้ยมันด่านะ
ผม
สรุปยังไงเนี่ย
ผม
คุยอ่ะคุยอ่ะ
ผมไม่ได้ตีเลยนะผมขอเคลียร์ไปนึงให้
โอเคโอเคโอเค
แล้วกูอยู่ไหนวะ
ไปหนองฟ้าเล่นๆป่ะให้มันโดนปรับอ่ะให้มันโดนหมอปรับอ่ะพี่เอาวะ
ไม่ต้องเสียเวลามึงก็ไปสภาเลยจบไอ้เหี้ย
ตอนนั้นมึงไปเอาสล็อตแทนเลยใครที่อะไรเนี่ยมึงไปแทนสล็อตเลย
ไอ้กูโดนจับสองคันมาหน่อยดิ
ตรงไหนตรงไหน
มาละมาละไปทำเราแล้วกันไปตอนนี้ หาสล็อตเล่นกัน
สลับกับใครล่ะไอ้เหี้ยมึงจะหาใครล่ะ
มาไม่ได้เหรอ
จะเอาใครมาเล่นน่ะ
จับ
พวกพี่มี่อะพี่เปียก
ไม่อยู่ไม่ว่าง พวกโก้พวกอะไรตามมาดิ
ไอ้แบบเป็นชนอ่ะ
ใครลาสองคนวะ
ลา
ใครลานะ
เจอุงซามูเอล
กี่คนสองคนใช่ไหม
มันก็เสมอกับตุงออกเซก้าอยู่ป่ะเซก้ามายังอ่ะ
โดโย
นี่ไงก็พี่ยืม
อ่ะ
กูเล่นวันนี้เลยแหละ
มันมาเฮ้ย
ไอเจ็ดของมันหมดเลยสองคันอะสีเขียวด้วย
โอ้
ลวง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 
ตกสองตกสองตกสองเอาแม่งดิ นี่ตกสอง
ใช่พี่มาด่าเนี่ยกวนด่า
อะไรรูปหล่อจัดเลย
ด้วยนะล็อกรถด้วยนะ
ตอนนี้เราไม่ครบสำหรับราคาหนึ่งถูกป่ะ
สองสอง
ซามูเอลกับนี่
โก้บาลอนไม่ว่างนะพี่ปายก็ไม่ว่างเหมือนกัน
มีซ้ำมีซ้ำมีซ้ำมีคอม
มีไอ้แข่งตะวันนะ